นุนเยสคุ้มกว่า
การตัวนี้ของจริงกว่าเยอะคุ้มกว่าเยอะ
คุ้มยังไงวะ
จริงเกมสำคัญ
อาจจะได้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าอาจจะได้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าอาจจะได้คุ้มกว่ากูบอกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าอาจจะได้คุ้มกว่า
หยุด รู้ไหมว่าอะไรคุ้มที่สุดอะ
อะไรคุ้มกว่าวะพี่
นี่เลยครับน้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่คุ้มกว่าดีกว่าคุณภาพแจ่มพร้อมให้ทุกคนท้าพิสูจน์ทั่วประเทศไทยไม่ว่าเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือว่าจะเป็นดีเซลน้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากกว่า 1.5 เท่าที่ PTT Station ใกล้บ้านคุณ
สเปนกลุยทางผ่านเข้ารอบรองยูโรเป็นที่เรียบร้อยเพราะผลงานในทัวร์นาเมนต์ที่ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นมากพอสมควรตั้งแต่เกมแรกที่ลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มทัพกระทิงดุภายใต้การคุมทีมของหลุยเดลาฟวนเต้นะครับกลายเป็นฟุตบอลที่เล่นสนุกไม่น่าเบื่อมีจุดเด่นทั้งเรื่องเกมรับที่เหนียวแน่นเกมรุกฉูดฉาดพร้อมสไตล์การเล่นที่โดดเด่นตามแบบฉบับของตัวเองมีปัจจัยอะไรบ้างที่สเปนชุดนี้มีดีพอในการก้าวไปสอย trophy แชมป์เจ้ายุโรปมาครองทั้งที่ก่อนเริ่มต้นรายการไม่ได้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเต็ง3ด้วยซ้ำวันนี้ขอบสนามจะพาไปวิเคราะห์กันนะครับปัจจัยแรกที่ต้องให้เครดิตแบบเต็มๆเลยครับคือการที่สเปนแต่งตั้งหลุยเดลาฟวนเต้เข้ามาคุมทีมนี่ไม่ใช่กุนซือโปรไฟล์ที่โด่งดังชื่อเสียงระดับท็อปของวงการแต่ทว่าคลุกคลีกับฟุตบอลแดนกระทิงดุเป็นอย่างดีผู้ชายคนนี้รู้ตื้นลึกหนาบางและทีมควรมีแนวทางการเล่นอย่างไรพี่แกรู้หมดเดลาฟวนเต้ผ่านการคุมทัพสเปนในระดับเยาวชนมาตั้งแต่ยุค U18 U19 U21 ก่อนจะกระโดดมารับงานคุมทีมชุดใหญ่เมื่อปลายปี 2022 ซึ่งการเคยทำงานกับทีมเด็กๆครับเดลาฟวนเต้เคยใช้งานดานิโอโมมิเกลโอยาซาบาลฟาเบนรุยและมิเกลเมริโนสมัยคว้าแชมป์ U21 ชิงแชมป์ยุโรปมาแล้วการเดินเข้ามาของนายใหญ่รายนี้เปลี่ยนแปลงทีมไปมากพอสมควรในเรื่องของแท็กติกแต่ก็ยังคงยึดพื้นฐานเหมือนเดิมนั่นคือเรื่องการครองบอลและการจ่ายบอลแบบมีประสิทธิภาพยังคงมีโครงสมัยรูปแบบติกิตาก้าเพียงแต่เพิ่มความดุดันความเร็วและการ pressing อันหนักหน่วงเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับผมเดลาฟวนเต้เคยสัมภาษณ์ว่าสเปนของยุคของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่จำเป็นทั้งสไตล์ของตัวเองซึ่งจุดนี้ครับมันไม่ได้เปลี่ยนสเปนในทันทีแต่ใช้เวลาในการค่อยๆปรับจูนแถมเลือกนักเตะที่สามารถใช้งานได้ตัวเก่าบางรายหายไปแต่บางคนยังอยู่ในแผนเพราะสามารถเติมเต็มให้กับทีมได้อย่างในเคสของโคเซลูที่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญในแดนหน้าอาจไม่ใช่ตัวเลือกแรกในการออกสตาร์ทแต่ก็มักเป็นตัวแรกๆในยามที่ทีมต้องการประตูหรือเก็บบอลแดนบนสเปนในวันนี้ที่มีดาเลฟอนเต้กุมบังเหียนครับเป็นเวอร์ชั่นที่อัปเดตความเขี้ยวลากดินเข้าไปเดินหน้าแบบไม่มีกลัวพร้อมเล่นเกมรุกที่ดุดันผสมระหว่างเด็กๆกับวัยเก๋าเกมรับกันเหนียวแน่นเสียประตูยากซึ่งสเปนชุดนี้นะครับมีนักเตะบางรายที่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติครั้งแรกและสามารถทำผลงานได้เกินคาดโดยเฉพาะเหล่าดาวรุ่งอย่างนิโก้วิลเลียมกับลามินยามาลทั้งคู่ต่างมีผลงานในระดับสโมสรซีซั่นที่ผ่านมาดีเป็นอย่างมากวิลเลียมในวัย 21 ปีซัดไป 8 ตุงกับ 19 แอสซิสต์จุดเด่นของเขาครับคือการไปกับบอลที่โคตรดีมีความเร็วคล่องตัวสูงแถมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมรอบข้างได้โคตรดีส่วนยามาก็แจ้งเกิดกับบาซ่าเบียดรุ่นพี่เป็นสำรองฝีเท้าแม่งก็เกินอายุพร้อมทำสถิติมากมายในยูโรครั้งนี้เพราะด้วยวัยเพียง 16 ปีแต่ทว่าลงเล่นรายการใหญ่ ราวกับวัยเก่าที่ผ่านเวทีระดับสูงมานานและจับสังเกตดูครับไอ้หนูคนนี้ไม่มีตื่นสนามไม่มีล่นล่าน วิธีการหยุดคู่แข่งนะครับผมคู่แข่งแม่งต้องรุม 2 รุม 3 ตลอด ตอนนี้ก็ทำไปแล้ว3 แอสซิสต์นำชาร์ตเป็นอันดับ1ซึ่งการเข้ามาของทั้งคู่ครับต่างเพิ่มมิติเกมรุกให้สเปนหวือหวามากกว่าเดิม กลายเป็นจิ๊กซอว์ที่เติมเต็มหรือเพิ่มสิ่งที่ขาดหายไปในช่วงที่ผ่านมาซึ่งทั้งคู่ครับไม่ใช่มีเพียงความเร็วและตะบี้ตะบันยิงเพียงอย่างเดียวแต่ทั้งคู่ยังรู้ว่าจังหวะไหนควรสร้างสรรค์ออกมาอย่างไรช็อตนี้ควรจ่ายช็อตนี้ควรไปหรืออยู่ใน movement ไหนสำหรับการสร้างสรรค์ความได้เปรียบมีความเข้าใจในเกมและก็มีความเข้าใจในแท็กติกของโค้ชสูงมากๆตอนนี้อายุยังน้อยคาดหวังได้ยาวๆสำหรับการเป็นแกนหลักของทีมรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆยังไงเสียก็คือขุมกำลังแห่ง generation ใหม่ของทัพกระทิงดุแหละครับและอีกจุดที่น่าสนใจของสเปนในชุดนี้ครับคือการเข้ามามีส่วนผสมที่ลงตัวของนักเตะอย่างที่กล่าวไปครับแนวรุกพวกเขาได้นิโก้วิลเลียมกับลามินยามาลเข้ามาเป็นคนสำคัญเล่นร่วมกับอัลบาโรโมราตาหัวหอกวัยเก่าที่ประสานงานได้อย่างลงตัวกับน้องๆแดนกลางก็มีเปดรีในวัยเพียง 21 ที่คอยสร้างสรรค์เกมเพราะมีโรดรีที่เก่าประสบการณ์เก็บกินได้หมดคอยดักเกมรุกของคู่แข่งแถมมีออปชั่นการเล่นเกมรุกส่วนอีกตำแหน่งครับฟาเบียนรุยจะว่าไปนี่คือนักเตะ underrated ก็ย่อมได้อาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงแต่นี่เป็นคนสำคัญสำหรับแดนกลางคอยเชื่อมเกมคอยจ่ายบอลแนวรับนี่คงเป็นพื้นที่ที่หลายคนเป็นห่วงว่าสเปนจะทำได้ดีขนาดไหนโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟแต่ทว่าเอเมริกลาปอกครับเป็นหนึ่งในคนที่รับหน้าที่เป็นแกนหลักส่งอีรายอย่างโรบินเดอร์นมองก็ถูกแต่งตั้งคำถามเหมือนกันครับว่าจะไหวไหมกับการลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่แต่ทว่าผลงานที่ผ่านมาก็พอตอบได้แล้วว่าเขาดีพอในการยึดตัวจริงซึ่งจุดเด่นของเขาคือการดวลเอาชนะคู่แข่งบนพื้นและการจ่ายบอลจากแดนหลังค่อนข้างดีหรืออีกคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับนั่นคือมาร์คคูคูเรยาก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มหลายคนคาดว่าอาเล็กกริมันโดนะครับน่าจะเป็นตัวเลือกแรกทางฝั่งซ้ายเพราะผลงานที่โดดเด่นกับเลเวอร์แต่ทว่าพอลงสนามจริงครับคูคูเรยาได้ออกสตาร์ทก่อนพร้อมผลงานที่ดีเกินคาดเกมรับเอาอยู่สู้ทุกดอกเกมรุกผสานกับวิลเลียมลงตัวรู้ว่าช็อตไหนต้องวิ่งลายไหนกลายเป็นออปชั่นที่น่ากลัวไปในทันทีส่วนประเด็นสุดท้ายครับคือการทดแทนกันของนักเตะภายในทีมอย่างเกมล่าสุดครับเจอกับเยอรมันเปเดรี่ถูกสอยจนเจ็บตั้งแต่ต้นเกมแต่ทว่าคนที่ลงมาอย่างดานี่โอโมกลายเป็นโจ๊กเกอร์ยิง1จ่าย1พาทีมเข้ารอบได้สำเร็จจุดนี้แสดงให้เห็นว่าคุณภาพนักเตะภายในทีมสามารถหมุนเวียนและทดแทนกันได้แน่นอนว่าการเสียเปเดรี่ไปย่อมเกิดความเสียหายแต่ทว่าสิ่งที่ดีคือยังมีคนอื่นๆให้กุนซือเลือกใช้งานและคุณภาพก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเดิมจุดนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่ตำแหน่งเปเดรี่เท่านั้นแนวรับอย่างนาโชที่ลงมาในครึ่งหลังด้วยประสบการณ์ในความเก๋าก็ทดแทนรุ่นน้องอย่างโรบินเดอร์นอมองได้เป็นอย่างดีส่วนตำแหน่งอื่นๆครับก็กลายเป็นว่าเดลาฟวนเต้หยิบจับใครส่งลงสนามก็มักจะได้ผลดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมิเกลเมริโนก็ซัดประตูชัยสำคัญนะครับผมพาทีมคว้าชัยได้มิเกลโอยาซาบาวก็ลงมาแทนโมราต้าที่พลังงานเริ่มหมดแบบไม่ได้ขี้เร่ดังนั้นเมื่อ squad ของทีมที่มีคุณภาพที่สามารถทดแทนกันได้ขนาดนี้คุณภาพนักเตะในทีมไม่ได้ต่างจนเกินไปแถมทุกคนเข้าใจแท็กติกกุนซือรู้ว่าลงไปเล่นแบบไหนมันย่อมเป็นปัจจัยที่ได้เปรียบคู่แข่งและย่อมเป็นหนึ่งในเหตุผลตัวใหญ่ๆที่ทำให้สเปนครับมีโอกาสสูงที่จะสอยแชมป์ยูโรคนนี้ไปครองได้เหมือนกัน
นุ่นเยสคุ้มกว่า
การตัวนี้ของจริงกว่าเยอะคุ้มกว่าเยอะ
คุ้มยังไงวะ
จริงเกมสำคัญ
ตัวนี้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าตัวนี้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าตัวนี้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าตัวนี้คุ้มกว่า
หยุด รู้ไหมว่าอะไรคุ้มที่สุดอะ
อะไรคุ้มกว่าวะพี่
นี่เลยครับน้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่คุ้มกว่าดีกว่าคุณภาพแจ่มพร้อมให้ทุกคนท้าพิสูจน์ทั่วประเทศไทยไม่ว่าเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือว่าจะเป็นดีเซลน้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากกว่า 1.5 เท่าที่ PTT Station ใกล้บ้านคุณ